กเปื้อนไม่เป็นไร
ชุดก็มี
เรามาเล่นให้มันเปื้อนเลย
เล่นให้คุ้ม ใช่ไหม
ถ้าอยู่นี่ก็ชิลกันแหละนะ
นอนหลับแล้วป่านเนี้ย
อืม
เหมือนหมาเราขุดอะไรสักอย่าง
แบบเชื่องมากแล้วน้องแบบช้าแล้วอะ เพราะว่าง่วง
อือฮึ ป๊าป๊าควรนอนได้แล้ว
หลับเลยป้า สั่งอะไรมากินยังอะ น้ำอะ น้ำอะไรอะ
ก็จะสั่งน้ำมันก็สั่งเลย
ก็สั่งสิ ตัวเองจะสั่งเบียร์ไม่ใช่เหรอ
มันมีถ่ายคลิปลง YouTube
กำลังถ่าย
เอาเฟรนช์ฟรายเนาะ
ถึงแล้วเหรอเฮียเจ๊
อย่าเอาฝั่งนะลูกก็หาไม่เจอ
ไม่ได้เอาฝังหนูอันนั้นอยู่ ต้องเน้นๆ
แต่ว่ามันมีอีกนะเดี๋ยวเจ๊ไปเอาให้บนรถแน่เลย
อะไรเหรอ
ไอกระป๋องมันอะสีฟ้าฟ้า
อืม
นี่พะแพง
นั่งลงเลยพะแพงนั่งได้
เฮ้ยพะแพงนี่สวยอยู่ เป็นไง เฮ้ย
โอเค ตักใส่ ตักช่วยพี่เฟยลิน
พี่จะอมแป้งแล้วลูก
เฟยลิน
พี่ร้อนแป้งลูก อืม เออ ไม่ร้อน หนูกลัวเข้าตาน้องไม่กล้าเข้าหรอก
อืมอย่าโยนกันถุง
สั่งของกินเล่นก็ได้ปะป๊า เพราะว่าอิ่มมาก